โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแจกรหัส Blox Fruits อีกแล้วนะทุกคน วันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจก ไอ ดี เป็นอ่าไก่ตันโมจิตื่น แล้วก็มีดาบคู่ มีโยรุด้วยนะครับ ไอ ดี ก็ในคลิปเลยนะครับผมใครหาเจอก็เอาไปเล่นกันได้นะ ส่วนใครหาไม่เจอก็อดนะครับผมอ่ะ ไอ ดี ก็แบบตึงๆเลยนะทุกคนก็ของประมาณนี้เลยนะเออ ไอ ดี ก็อยู่ในคลิปได้เลยนะครับทุกคนพี่จะซ่อนไว้อยู่ตรงไหนพี่ไม่บอกด้วยนะ ทุกคนต้องหาเอาเองนะครับอืม นี่เลยนะ ของใน ไอ ดี ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็สะอาดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทุกอ่าทุกอันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเมลเบอร์อะไรเปลี่ยนได้หมดเลยนะทุกคนอืมพี่ไม่ได้ใส่ไว้นะ เออ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดแบบรหัสฟรีๆไปเล่นนะครับ ทุกคน อืมส่วนใครไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เผื่อพี่สุ่มแจกอีกนะ เออ เผื่อพี่เห็นใครแบบมาช่องพี่บ่อยๆ พี่ก็จะแจกให้คนนั้นนะครับผม อืมก็อย่าลืมทำตามกติกาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับ ส่วนรหัสก็พยายามหากันให้ได้นะทุกคน เออ เผื่อใครไม่ได้กดติดตามแล้วได้รหัสไปนี่อดเลยนะทุกคน อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เผื่อพี่มาสุ่มแจกรหัสตึงๆอีกนะครับทุกคน ก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะ